ก็สวัสดีนะครับ นานาทุกท่าน วันนี้เราก็ออกมาซุ่มโจมตีกระสูบฝูงอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้3-4 ฝูง ฝูงใหญ่มากเลย โอเคเดี๋ยวลอง ซุ่มดูสักพักว่าจะขึ้นอีกไหมครับ มีเพื่อนมาด้วยหนึ่งลำ ข้างหลังนี่ โอ้โห โอ้ยหลุด หลุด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  คิงฟ็อก โอ้โหไม่โดน อะไรวะ ปึ๊กหน่อย อะไรวะ โอ้โห ไม่ถึงอีก เอ้ยเนย โอ้ยยังอยู่ โอ้โห ไม่ถึง โอ้ย เซ็งเลย
จากกัน ผมขึ้นรอบสองดอก
ตีปุ๊บไม่ถึงปั๊บเลย อีกทางไปอีกทาง ไม่ทันอีกแล้วโอ้ เบ็ดเกาะอีกแล้ว
ขึ้นมันก็ขึ้นอยู่ในอีก บ่เคยจะได้วนเขามาขึ้น แต่ตรงนี้ขึ้นรู้เด้
อ๋อครับ ตรงแหลมนี่นะครับ ขึ้นใกล้ๆเลยไม่กัด ทันครับทัน ทันทัน มาเพิ่มอีกเพียบเลยครับตอนนี้ แต่กระสูบไม่ขึ้นครับ โอ้เงียบสนิท ครับ
นี่ประโดเหล่นก็ดีอยู่แต่แรก
โดจิบนะครับ
เออน้ำขาดก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ ชมผลงาน ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้ยไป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 จากหน่อย
มันอยู่ตรงนั้น
<laughs>
หนึ่งแต้ม
ถ้าตัวนี้ไปเนี่ย
<laughs> ครับ โอ้ยมันหยุดปากอ้าครับ
นี่ไงดอกกับคำเนี่ยก็เดี๋ยวลงมันเต็มที่ละ
ปิดแล้วนะครับ
คิดทั้งมือเลย
ร้านแล้ว
ที่เขาเจ้ามานั่งรอ